มาเก็บบลูเบอร์รี่กันจ้า มาเบิ่ง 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 เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเก็บมาให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อ เบิ่งหลายคัก นี่ บ้านเฮากะสิเอิ้นว่าบักเล็บแมวอะเนาะ <laughs> เบิ่ง บักหลายเลยจ้ะ เบิ่งกันบ่ว่ามันหลายขนาดไหน มันดำมาก ดู เยอะมาก เก็บเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลย เก็บแบบซี้ เพราะว่าหยังมันหลาย มันหลายละเก็บบ่ถืก จักสิเก็บหม่องใดแหน่ เบิ่ง เห็นบ่ เก็บเอาแบบซี้เลย ให้หลายคักเลย เห็นบ่ เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ เบิ่งที่เก็บได้ ได้นิดนึง บ่ทันได้ ยังบ่ได้เก็บโดนปานใด เพิ่งเข้ามา แต่ว่ามันหลายอีหลี ตอนแรกว่าลองใส่อันนี้ แต่มันติดหน่วยที่ยังบ่ทันสุกมานำ ก็เลยตัดสินใจเก็บมือเอา เพราะว่าถ้าใส่อันนี้ก็คือเขามีหน่วยนำบ่ทันสุกมาเนาะ เราสิได้มาเก็บรอบหน้าอีก นี่ก็เลยเก็บมือเอาทีละหน่วยสองหน่วยเก็บไป มีเวลาจ้ะ เบิ่งหลายคักพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ หน่วยใหญ่ส่ำใด เห็นบ่ นี่ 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 เห็นบ่ หน่วยดกคักเลย เห็นนะ นี่เห็นนะ เก็บได้เทื่อละสามสี่หน่วยพุ้นได้นี่ เก็บแล้วมือเฮาก็สิเป็นสีที่ออกม่วงๆ แดงๆ แซ่บ จับจับจับ หวาน กินแล้วลิ้นสีม่วง กินแล้วฟันเป็นสีม่วง เบิ่ง หลายบักคักเลย ยืนเก็บมาแต่หม่องเดียวๆ นี่ก็ได้หลายอยู่จ้ะ แต่เราต้องเลือกเอาที่มันแบบว่าสุกๆ หน่วยบ่สุกมานำ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวรอบหน้าสิพาไปเก็บเห็ด เพราะว่าเห็ดตอนนี้เห็ดกำลังเริ่มออกแล้ว ออกหลายคักเลย อย่างเห็ด เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดเหลือง เห็ดมันปูเขาเนาะ นี่ ใส่กล่องไปจ้ะ จักแฟนไปทางไหน เห็นย่างอยู่เมื่อกี้ เบิ่งสภาพป่า ภาพการเก็บบลูเบอร์รี่ หม่องนี้สิเป็นโซนโหมดอะ แต่ว่าบ่มี ปีนี้บ่มีหน่วย ดูสภาพป่า สภาพป่าธรรมชาติแฮง สุดยอด ย่างเที่ยวได้ หมุนโดยรอบ โอ้ย หลายแต่บลูเบอร์รี่นี่แหละ หมุนให้เบิ่งรอบๆ สวยบ่ เบิ่งบลูเบอร์รี่ บักคักเลย หน่วยใหญ่ๆ อร่อย หวาน หม่องใดมันถืกแดดมันสิหวาน แซ่บคัก วิตามินสูง โอเคจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเก็บเห็ด มาเบิ่งกันว่า Madam สิพาเก็บเห็ดอีหยัง โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้า บ๊ายบาย